สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ เนี่ย ครับมื้อนี้พาออกมาเล่นน้ำครับพี่น้องเมื่อยามหนาวแล้ว เข้าสู่ยามร้อนแล้วครับ นี่ พาพี่พาน้องออกมาเล่นน้ำโขงครับ ตึกแหหาปลาครับผม น้ำโขงเฮาครับ สีใส สวยงามเลยครับนี่ครับ สีออกเขียวๆคล้ำๆครับผม เดี๋ยวสิขึ้นเรือครับมื้อนี้ออกไปหาปลากับเชฟขาน ครับ กับ พี่ตั้มครับผมร้านปลาจุ่มชมโขงครับผมบ้านอาสมาศ ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาสิมานกันบ่ หว่านแหหาปลาครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ ป้อไอ้คานหมักเบ็ดเต็มกล่อง
เต็มกล่องบ่
เออดิ นี่ครับ ก่อนลงหว่านลองยามบังมึงก่อนครับ บังในตำนานเรืออยู่บังเดียว ฮะบอกบ่อยคาน อย่าว่า อู้กระปู มีหอดเหนียวเหนียวน้ำโขงบ่ ฮึบ่ออก
ฮะโอ้ยออกละ
โอ้โอ้ยมันรู้แหม
มันรู้
<laughs> แต่ขี้ตม ปลาไปสั่งปลาปักเป้า
บ่
เออนี่ ปลาปักเป้าก็ตัวหนึ่ง <laughs> บาแรกแห้งหมานครับเชฟคานสิบบายเบิ่ง
ไปไปทางเรา
บรรยากาศริมโขงครับพี่น้อง โอ้น้ำใสดีเนาะ เมื่อวานที่ใสกว่านี้ไอ้ตั้มวะ <laughs> มื้อนี้ขนาดอยากขุ่นเลยได้นี่ยังป่านนี้เนาะ เรือเฮาก็ยังใหญ่เลยครับปีนี้อัปเกรดเรือครับปีนี้โอ้
ธุรกิจดีครับ
บักใหญ่
บ่ได้เกี่ยวกับหาปลาด้วยครับ
<laughs> ขายขายอาหาร
ขายอาหาร
<laughs> ปลานี่งานอดิเรกเลย โอ้โหเรือใหญ่ป่านนี้เอาสุดทางไป ไอ้ โอ้ ได้การ เอารอลุ้นกันครับ มิดเบาะเชฟคาน บ่ตึกบ่ตักเลย โอ้ย มือข่อยมาอยากมานเด้ ปลากระสัง <laughs> เป้าสาดครับบาทแรก แค่ครับ เบิ่งผู้ซอยตั้มทั้งหลัง แห่แห่ในตำนาน <laughs> ลากขึ้นจากน้ำมันเมื่อกี้นี้แช่ไว้เป็นเดือน นี่ ในการในการ ลงพร้อมกันครับเชฟคานกับ เชฟตั้ม โอ้บรรยากาศโคตรดีเลย
น้ำนิ่งครับขนาด
อืมน้ำนิ่งขนาด ไม่ได้เอาเสือสิงในถังลงมานำเนาะ <laughs> บ่มีเบียร์เหล้าเก่าๆเรือจักสองสามปองในบ่ถึงตู้แช่ อืมลากอย่างมานะ เป็นไฟปักใหญ่หนึ่ง ฮะ สงสัยสิไหม้สิรุดทางนี้เด้เป้าสะอาดด้วยกัน โอ้ยข่อยว่าแล้วคันมือใดข่อยมานำนั่น <laughs>
สิ้นเดือน
มิดเบาะ บติง โอ้ หัวเรือกับเป้าสะอาดหัวเรือกันเลย <laughs> โอ้ ไฟหยดหยดมาแทะถ่ายเรือหัวเรือ โบดึงโบยูดโบญาดเลยบ่ โอ้เป้าสะอาด ทางนี้เดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลย
อ้าวหน่วยนะหน่วยซิวเดเดหน่วยซิวลงไหม <laughs> เรียบร้อยติดครับผมไป มีหวานแหน้ำโขงครับผมมีติดบ้างเป็นธรรมดาครับผม บ่แม่นติดบ้างละ นี่หน่วยซิลเขาลงแล้ว นี่หน่วยซิลลงไปครับ หวานติดพวกตอไม้พวกเศษหันเศษนี้ครับเป็นเรื่องธรรมดาครับผมหวานแหน้ำโขง แต่ว่าต้องห่วงครับนี่เขามาคำหน่วยซิล
มันอยากเล่นน้ำครับ
<laughs> เพื่อเพื่อจมห้อนเนาะ
น้ำถือปลาแห้งคัก
โอ้โห โอ้ย เอียงแล้วเอียงแล้วเอ้ใครเห็นเรือเฮาปีนี้ใหญ่ขึ้นเยอะ เนาะ เห็นปลาบอนครับพี่น้องเฮากับล่องเรือลงไปเรื่อยๆครับผม ตามทางน้ำไหลครับของแม่น้ำโขงนี่ครับผมนี่ครับ กำลังล่องลงไปทางใต้ของแม่น้ำโขงครับตอนนี้ก็อยู่บ้านริมโขงบ้านอาสามารถครับผม นี่ เจาะซ่อมปลาไปเรื่อยๆครับผม เห็นมงในบ่อนกับว่านครับ
กระด้งอยากมาทำงานเมื่อคืน
ของไผเฮ็ดกระด้งยักษ์นี่
บาวีบาวี
โอ้
ไอ้หนุ่มหน้าโรงเรียน
โอ้เด็กน้อยก็เล่นน้ำขนาดเนาะฮ้อนเนาะ บรรยากาศครับ ยังบ่ฮอดกลางเดือนกุมภาพันธ์ได้แบบเต็กกว่าเมษาละ <laughs> หายกับสิบเอ็ด เอ้ยหายกับวันที่สิบกว่ากุมภา ดึกดึก
โอ้โหมันเห
อืม มีหยังอะนะ ฟอสซิล <laughs> ได้ปะการังขึ้นมาพร้อม แต่หัวเรือเฮา คือกันปะการังคือกัน
แอดคาราบาว
<laughs> นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามที่เรามองเห็นเนี่ยคือฝั่งสปป.ลาวครับผม ท่าท่าแขกแขวงคำม่วนครับ แนมเห็นกันเลยครับใกล้ๆครับผม ถัดจากตรงนั้นไปก็จะเป็นสะพานครับสะพาน ไทยลาวแห่งที่สามครับผมนครพนมท่าแขกครับผม
แล้วแต่ เปลี่ยนเปลี่ยนไล่บ่รู้
เปลี่ยนลายบ่ ถึกถึกบานี่แหละถึกปลานั่น เลยอุ้ย ยะ นี่ละ ตึกเปาะ เงียบ เป้าสะอาดบ่ทางนั้นก็เลย <laughs> สูตรใดว่ามื้อนี้ <laughs> บ่มาเซอร์เวย์เอาบรรยากาศซะก่อน <laughs> เฮาส่วนมากเฮาสิไอ้มานมานบัตรกลับเด้มานบัตรเมื่อเนาะ ธรรมดา ออกมาแรกๆก็ยังบ่มานเลยเนาะ <laughs> ใจเย็นๆนะ เบิ่งผู้สาวทั้งเทิงถาเนาะ โอ้บ่เห็นหยังจ้อย
ดี
ตึกบ่เรียบร้อย ไปจับอยู่บ่ <laughs>
ไหนกูปูตัวน้ำนี่
โกโปบ่ย่านเนาะคนนี่ย่าน <laughs> เออ นี่ครับ แหติดครับผมก็ต้องลงไป หน่วยซิวยังติดอยู่เด้ ขึ้นละ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออกระถาจักหน่อยละวะ เดี๋ยวลง หน้าแรกเลย เอาโบ
<laughs>
แก้สูงเลยอาบน้ำเด็กน้อยที่บ้านอาบน้ำ
แม่มันต้องแก้กางเกงได้มันจังสุดแม่
อีกเลย
ยังบ่สุดได้น่ะ ถอดถอดกางเกงถอดกางเกงมันจังสุด โอ้มันบ่สุด
สร้างน้อยหน่อยนึง
มันบ่สุดแยกแม่
สร้างน้อยหน่อยนึง
เออ
โอ้ยหาลาวกันนะ
เดี๋ยวอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ยัดถึกไปพัดดิ
อย่ามาอย่ามา
โอ้เร็วเร็วเรือ
ขอฟังเลยขอฟังเลย
ไม่อย่างนะชื่อช่องชื่ออย่างนะ เฮามัน
เมื่อวานบ่ได้คัน
เอาบาย ฮึบ อืม
มีก่อน
คอนใหญ่ครับบอ
เพราะว่า
เออ
สร้างตัวนี้
มันออกจากขอน เรียบร้อยละ เออ ติดบ่
อันยังเต้นเมื่อกี้นี่ตามปลาเต้นเดี๋ยวตามเลย
เต้นออกจากเฮฮะ
ปลาออกป้องมันเต้นออกเลยได้ก็นึกว่าเด็กน้อยโดดน้ำ
ปอ บ่
เออ
โอ้
ออกเลยได้เมื่อกี้นี่ท่วมเลย
ตื่นตื่นเด็กน้อยเหรอวะ หรือห้าวห้าวเร็วโพดวะ
โอ้บักใหญ่เลย
อืม
มันเก๋ลากลากลากมาเลย
พลาดเลย ถัดโจะจังหน่อยเนาะ เลี่ยนตำเผาอะไรเพิ่น โอ้เอาแตกคักอยู่ ดอกนี้ มีต้นไม้พร้อมอยู่เทิงกระสัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยอีกละ อ่าติดอีกแล้วของเซฟคาน
มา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 
มา
มามา
<laughs> ไป ติดเกือบทุกบาทครับมื้อนี้ รุดระเบาะ อืมรุดแล้ว โอ้ยเหลียวเห็นฮอตแหปลาบ่ถึกจักโตครับผม
ยังสินำมา
เขายังบ่พอปลาจักโตเลยในมื้อนี้ได้
ข้าวมันข้าวเพราะว่าเพราะว่า
<laughs>
จัดกระตั้งดวงเทือระบบปานนี่
เสียงยึกอีก
โอ้ยไม่เห็น
เอ้า
ไปเลย ไปล้านไปเลย
<laughs> ปลายังไม่ได้ส่วนกันขึ้นโคกเลยนี่ตอนนี้
ย้อนตายบ่แห่หกเส้น แห่หกเส้น
นี่ครับ เขาหาแต้มแรกของเฮาซะก่อนตอนนี้
บ่มี
เต้นออกเมื่อกี้นี่ ปลาใน วงดงเลย
เป้าสะอาดครับผม อือหือ ใส่ปลาน้ำ ลากเฮขึ้นมาก็ได้ <laughs> สสูตรเก่าว่าเชฟคานเฮา <laughs> เสียงยังไงคาน
ลูกบ่
ว่า โอ้ปลามันจูบน้ำในกระสัง คุณนะ ปลายัง โอ้ บายลงนี่บายลงนี่งามๆ อือ
โอ้มันยาวๆมนๆนี่มันไปมนๆนี่แม่นี่คนมันยาวนี่
ได้การ <laughs>
บ่ได้จักโตวะ
เป้าสะอาดอยู่
โดดออก บุเครื่องกันในล่ะ ดูดิ
เรียบร้อย <laughs> ติดประจำมันเท่ ไป
อย่าเท้าแม่ โอ้ยคือไปพูดกันนี่
<laughs> เชฟคาอยากลงเล่นน้ำกับบอกเจ
มันรุดหรือบ่
หาม
หารุดซ้ำ <laughs> ตัวกันลงน้ำ
อยากลงน้ำกับบุบ
<laughs> เออ พูดอะมียังอะนะ
เออฟังหน่อยเดียว
โอ้ย
เฮือโยกหน่อย
นี่ครับบาแรกที่มานบอเฮานี่
เทปตองครับ มันอยากเทศมึงดูว่าเป็นยังไงครับ เอาครับมันจัดจัดจัด โอ้ อย่างคักครับ รุ่นกันครับ นี่ใดผลงาน เชฟต้องครับ
ดีตัวบัวลงไปเล่นน้ำนะเมื่อกี้นี้
ครับ อืม
บ้างบ่นะ โอ้รุดแล้วรุดแล้ว
ยูยูอยู่บ่
ตึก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 เกาะบ่หรือตึกหยัง
ตึกตึกโป๊ะหรือเปล่า อ่า
โอ้ยเป่าสะอาด
มาที่ให้
ไปไป
ใบเฟิร์น
อยู่บ่
เออนั่นแหละไอ้คันเอา
คนคนเงี้ยลูก
เดี๋ยวลองลงฮอด อือ
มุนคิดตีน
<laughs> เขาสิลองลงฮอดหนองแสงเลยพอ ครัวใส่น้ำมันในเครื่องบ่มีจักหน่อยเพราะว่า
แรงดอกหลักหลวงมาลาไปเลย
<laughs> ฮอดแล้วได้หนีท่ากำนันเนาะแม่นบ่ท่าลุงดวงนี่ สิคอนี่นี่มั่งมาล่างกระซังสองสามมือแล้ว
เออ ได้เลย
เรียบร้อยละ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยดีครับหน่วยซิวทำงาน
บุรี ไฟละไฟป่าละ
ไฟป่าหรือไฟต่อ <laughs> ไป ไปและบ่เธอยังติดอยู่ มา
ไฟนะครับ
เอาหน่วยซิวลงไป
ไฟป่านะครับ
<laughs> ตูนทวนเนาะ โอ้โหติดอยู่หูไอ้คันเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย แห่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ลงลง
ดึงไปคุณดู ปล่อยปล่อยเสื้อ หัวรุด
บรุษโอ้ยหิมฝั่งเขาเจ้าได้หมุดตลอดเด้มาข่วงกันเลย อ่ะลงลงเชฟคานเล่นน้ำ
ดึง
ลงไปแล้วรุดพอปะ ได้
จับไป
ฮะตื้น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 
โบ
ถึงป้ายยาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแฮขึ้นก่อนครับ เอา เพื่อลองเปลี่ยนแฮเบิ่งครับมื้อนี้ <laughs> เปลี่ยนคนก็แล้วเปลี่ยนแฮก็แล้วหวยมื้อนี้ <laughs> สูตรใดวะ เดี๋ยวไปถ่ายกระซังถ่ายกระซัง โอ้บรรยากาศริมโขงพี่น้องเลย แบตเฮากับสิมืดแล้วเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลายยังบ่ได้อยู่ อุ้ยเอาบาน
แห่ใหม่
ลองแฮที่เบิ่งครับบานนี้
แห่แค่ต้นบ่
<laughs> แฮแขนต้น อย่าว่า
แห่บ่ได้ซื้อเด้ออยู่
<laughs> เอาติดติดอีกอยู่บ่บาดนี้
อยู่บ่ ลึกอยู่บ่ โอ้ลึกๆจะฟ้าวดึงไหน บ่ได้หมดเอาน้ำไหน
<laughs> เลิกได้หม่องนี้แห้งเลิกได้ดิ มิดบ่เชฟคาน โอ้เป่าสะอาด โอ้มันมื้อนี้มันบ่ใช่ทางของเฮาแล้วล่ะ
ติ๊ก ติ๊กจักขึ้นเนื้อผู้
ตีจักตีจักไป ปลาขาวไอ้ตั้มปลาขาวเห็นบ่ ปลาขาวปลาขาว นี่ครับผมตอนนี้เฮาก็มาถึงร้าน ปลาจุ่มชมโค้งครับผมนี่ครับของพี่ตั้มครับผม ไปมาขี่เรือเล่นมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ ร้านสีขาวๆนะครับผมบรรยากาศดีๆครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้ครับผม เมนูปลาจุ่มครับเมนูยำเมนูอาหารปลาทุกอย่างครับผมอร่อยครับผมมาเลย เอามาลองขึ้นทั้งเหนือเบิ่งครับผมนี่ครับใกล้หอดสะพานละเลยอีกกิโลสองกิโลกับหอดสะพานละครับนี่ มามาลองทางเหนือเบิ่งครับ เอามื้อนี้เฮาสิได้จักโตแห้งมานอยู่บ่ จับเชือก เออ ฮึบ อืม
ยอดเด้อยอม แต่ว่ามือเลยยอมแล้ว สารภาพสารภาพบาปแล้ว บ่มุดสิมัดป้อมไว้บ่ซะ โอ้ โอ้ใจดอกขนาดการพระเก่งแต่อยู่ที่มันคือมุดใหญ่ มาหน่วยซิวบ่แห้ง
โอ้ยเป่าสาดอีกแล้ว
ใส่
น้ำใสแหก็ใสมื้อนี้
ปลากระสังอยู่ไส
ปากกระซังอยู่ใส ไม่ทางของเฮาได้นี่
มาก็หัวหน้าต้องยามใดนี่เป็นทรงนี้เด้
มื้อใดข่อยบ่มาหุ่นทั้งปลาข้าวปลาใน
ครับหนึ่งเตรียมตัวเลย อะไรจะ
โอ้กระสังยังกินต้นกล้วยนั่น
ได้บ่
บาย
บ่ได้เอาท้ายบ่ เอาไหม ไอ้เด้อโอ้หางยาว
<laughs> กดดัน
เข้าขึ้นเลยเข้าขึ้นเลยอายเขาถึงเทิงกันบอก
กดดัน
อายเขานะอายเขาถึงเทิง
<laughs> เฝ้าดึงเฝ้าดึงงง
อยู่ส่งบุมีเนาะ
<laughs> ถึกปลาซะเลยเนาะ
ห่วงเหียกบ
โซ่จากตัวได้เชฟค่าได้แบตเฮาสิหมดแล้วเด้
เอาแล้วบ่
แล้วแต่เนาะ กูไปอยู่หัวมึงเบิ่งทำเลเหรอวะ
เออ นี่มีปั่นไส้พร้อม
เครื่องเครื่อง
เครื่องลูกเครื่อง อัด <laughs> พากันมาล่างแห่ขักแทบกันนี่ <laughs> เกินไปหัวนะ เรียบร้อย เป้าสะอาด ไปไปขึ้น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  <laughs> มันบ่แม่นทางของเฮามื้อนี้ฮะ <laughs> ไปพี่น้องเราชมบรรยากาศต่อไปครับผม
บรรยากาศเอาปลาบ่
บรรยากาศเอาปลาครับผม <laughs> มีรุ่นครับ บาทท้ายมีรุ่นดีๆตัวนี้ ฮะ ติดบ่ อืม ฮะ
บ่ดึง
ผ่านมาหาหน่อยนี่
เหยียบกาบหอยแล้ววะนี่
ลึกแล้ว
รุดแล้วรุดแล้ว
ถอยลง ถอยเฮือลง
ไปพายาวเออ โอ้บาดท้ายบ่เอามึงดูอยู่อยู่บ่
พอพอ
โอ้หมองนี่เลยเกี่ยวนั่งกันดี
แม่นบ่ ปลาข้าวใหญ่บ่
ตัวบ่ใหญ่ปานใดเลย ตัวน่าจะเป็นปลาป่า
โอ้ยอย่างหน่อยก็มีมีแต้มแล้วไป
ผมไม่พอจักตัวเลยแม่
เออพอจะโตแน่เห็นว่าก็ได้
ที่อยู่บ่
โอ้โหโอ้โหสามนี่ โอ้ยึกยึกได้การได้การ นี่นะแม่เนี่ยได้ได้ก้อยหนึ่งเลยนี่ไอ้คันอ๋อ ได้ก้อยหนึ่งแล้วโอ เคครับพี่น้องได้การได้การ หืม
อยู่กับหม่อง
อยู่กับหม่องวะ
อยู่ก็อยู่อยู่ซื่อ
อยู่ซื่อ อะไรโทรมายามนี้บัดนี้
มันลาก ติดอยู่ได้
ติดบ่
เออ
ติดติดไหม ไอ้ตั้มลูกค้าเขาแล้วนี่เขาโทรมานำแล้วนี่ ครับตอนนี้ก็คำแล้วครับผม เขาล้านก่อน ลูกค้าโทรนำพี่ตั้มแล้วครับผม <laughs> ลูกค้าหิวเขาตอน เอาก็เลยเอาเรือเขาฟังครับมือใหม่จังหวะกันครับผมมือนี้ ได้พ่อก้อยครับกับเชฟคานสองสามโตครับผม นี่แหละนี่ เดี๋ยวเชฟคานสีหวานนี่จักบาทก่อนแล้วเถื่อถือปลาใหญ่
คุณเลยหมูไฟเลย
<laughs> โอเค โอเคครับผมรอชมกันครับผม